มานั้น ใจนี้ก็ควรจะน้อมเข้าไปในถ้อยคำ ที่ได้เปล่งวาจาออกมาให้ใจนี้คลุกเคล้าซึมซาบในความหมายของคำสวดมนต์แต่ละคำละคำละคำที่ผู้สวดสามารถเข้าใจได้เพราะมีคำแปลเป็นภาษาไทย ถ้าผู้ใดสวดมนต์ในลักษณะนี้ ก็จะเกิดประโยชน์มหาศาลแก่ผู้นั้นเอง ประการแรกก็จะมีความซาบซึ้ง ในการที่ได้สวดมนต์ ซาบซึ้งตรงไหนก็คือซาบซึ้งในถ้อยคำในคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยเฉพาะในบทที่สรรเสริญพระรัตนตรัย ก็จะบังเกิดความรู้สึก เพลิดเพลินยินดี ซาบซึ้งในพระ กรุณาคุณ พระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณพระเมตตาคุณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงมีเปี่ยมอยู่ในพระทัยของพระองค์ แล้วก็หลั่งไหลออกมาสู่มนุษย์ ทรงใช้ชีวิตคือทั้งพระชนชีพของพระองค์ ที่เหลืออยู่หลังจากการตรัสรู้แล้ว เพื่อนำธรรมะมาโปรดแก่สัตว์โลก แก่มนุษย์ทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความเข้าใจและให้รู้ว่านี่แหละคือหนทางที่จะนำไปสู่ความสุขสงบเย็น การมีชีวิตที่สุขสงบเย็นอันเป็นความสุขที่แท้จริง พระองค์ทรงนำสัจธรรมมากล่าว โดยเฉพาะในบทธรรมวัตร ตอนเช้าที่เป็นบทสรรเสริญพระรัตนตรัย นำเอาสัจธรรมที่เกี่ยวกับกฎของไตรลักษณ์เกี่ยวกับกฎของอิทัปปัจจยตา ในเรื่องของความไม่เที่ยง ของรูป ประขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ทรงชี้ให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้ล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจังทุกขัง และเป็นอนัตตาไม่มีสิ่งใดเป็นตัวเป็นตนเลยสักอย่างเดียว ดังที่ได้กล่าวไว้ในบทสวดมนต์ว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาธรรมะก็คือแปลว่าสิ่ง สิ่งทั้งปวงไม่เว้นเลยสักอย่าง ไม่ว่าสิ่งเล็กเท่าธุลีหรือว่าสิ่งใหญ่เท่าภูเขาก็ล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้กฎอนัตตาทั้งนั้น ไม่มีสิ่งใดเป็นอัตตาเลยสักอย่างเดียวแม้แต่พระนิพพานก็เป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นก็ได้เป็นการสาธยายบทสวดมนต์ที่จะอธิบายถึงสิ่งที่เป็นสัจธรรม เพื่อจะเปิดตาของมนุษย์ที่เคยมัวเมาอยู่ด้วยความเขลา ความเขลานี้ก่อให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นเอาเป็นตัวเป็นตนเป็นจริงเป็นจัง อย่างที่ยอมไม่ได้ปล่อยไม่ได้จนกระทั่งจิตนี้เกิดความทุกข์ขึ้น เพราะฉะนั้นในขณะที่สวดมนต์ไป ก็จะเกิดความแจ่มใส ดวงตานี้ที่มีไฝฝ้าก็จะได้ค่อยๆลดลงไปปราศจากมลทินมีความสะอาดเกลี้ยงเกลามากขึ้นนี่ก็จะค่อยๆเกิดความซาบซึ้ง แล้วก็จะเกิดความเพลิดเพลินแล้วก็จะเกิดความสุขในการที่จะปรารถนาจะสวดมนต์แล้วก็เกิดความสุขในการที่จะปฏิบัติธรรมและประพฤติพรหมจรรย์ต่อไปให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น นอกจากนี้ ก็จะค่อยๆรู้ด้วยว่าการสวดมนต์นี้ถ้าเอาใจเข้าไปคลุกเคล้าอยู่ทุกคำพูดทุกวาจาที่เอ่ย ด้วยจิตใจที่เป็นสมาธิอันสงบ นี่คือการปฏิบัติวิปัสสนาอยู่ในตัวโดยไม่รู้ตัว ปฏิบัติวิปัสสนาอยู่ในตัวโดยไม่รู้ตัว คือจะมีการใคร่ครวญธรรม ถึงกฎของธรรมชาติความไม่เที่ยง ความตั้งอยู่ไม่ได้ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนความที่ทุกสิ่งจะต้องเป็นไปตามกฎแห่งอิทัปปัจจยตา คือเมื่อประกอบเหตุปัจจัยอย่างใด ผลก็จะต้องเป็นอย่างนั้น ก็จะค่อยๆคลายความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่เคยยึดมั่นถือมั่นจนจิตใจเป็นทุกข์ ลงไปทีละน้อยละน้อยละน้อย นี่คือประโยชน์มหาศาลนะคะมหาศาลของการสวดของการทำวัดสวดมนต์ เพราะฉะนั้นจึงได้จัดให้มีการทำวัดสวดมนต์ทุกเช้าและเย็น แล้วก็อยากจะขอให้มีการทำวัดสวดมนต์ในลักษณะนี้เพื่อที่จะได้รับประโยชน์ให้เต็มที่ ให้สมแก่การที่ได้สละเวลามาเพื่อการมีชีวิตพรหมจรรย์ เพราะการทำวัดสวดมนต์ในลักษณะนี้จะส่งเสริมให้เกิดปัญญาให้ยิ่งขึ้นนอกไปจากความสงบที่เกิดขึ้นแล้วสติก็จะมีอยู่ทุกขณะพร้อมๆกับปัญญาที่พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นจากความมืดไปสู่ความสว่างจนกระทั่งสว่างกระจ่างแจ้ง นอกจากการทำวัดสวดมนต์แล้วก็ยังจัดให้มีการทำปัจเจเวกอีกทุกมื้อปัจเจเวกก็คงทราบแล้วใช่ไหมคะก็คือการพิจารณาอาหารก่อนที่จะรับประทาน พิจารณาอาหารทำไม การพิจารณาอาหาร ในการปัจเจเวกของผู้ปฏิบัติธรรมย่อมแตกต่างจากการพิจารณาอาหารเมื่อตอนอยู่ในโลกใช่ไหมคะ เมื่อตอนที่ยังอยู่ในโลกนั้นเมื่อพิจารณาอาหารก็คือมองดูอาหารที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ หรือที่เขานำมาตั้งเอาไว้เลี้ยงบนโต๊ะว่า มีอะไรบ้าง นอกจากมีอะไรบ้างที่อร่อยอร่อยอะไรบ้างที่ถูกใจอะไรบ้างที่มองดูแล้วน่ากินมองดูแล้วกลิ่นหอมมองดูแล้วกำหนดในใจว่าจะตักอะไรก่อน นี่เป็นการพิจารณาของผู้ที่ยังอยู่ในโลกหรือขณะที่เรากำลังอยู่ในโลกนะคะ การพิจารณาอาหารอย่างนั้นเป็นการพิจารณาไปตามกิเลส แล้วก็ก่อกำเนิดให้เกิดความอยากมากยิ่งขึ้นอยากจะได้อาหารที่อร่อยอร่อยให้มากยิ่งขึ้น แล้วผลที่สุดก็กลายมาเป็นนิวรณ์มาเป็นเครื่องขัดข้องอยู่ในจิต แต่การพิจารณาอาหารด้วยการปัจเจเวกสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมหรือผู้บวชนั้นเป็นอีกลักษณะหนึ่ง คือเป็นการพิจารณาเพื่อให้คลายความอยาก เพื่อให้คลายความติดในอาหาร เพื่อให้สามารถมองเห็นว่าอาหารที่กำลังจะรับประทานอยู่นี้ เป็นเพียง สิ่งที่ใช้เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิต ให้ชีวิตนี้มีร่างกายที่แข็งแรง สามารถที่จะใช้เป็นเครื่องมือของชีวิตในการดำเนินชีวิตต่อไป ถ้ามาเป็นผู้ประพฤติธรรมอยู่ในโครงการนี้ก็เท่ากับว่าหล่อเลี้ยงร่างกายนี้เพื่อเป็นเครื่องมือในการประพฤติปฏิบัติธรรมต่อไป เพราะการประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ใช่ เป็นการปฏิบัติง่ายๆนะคะต้องการร่างกายที่แข็งแรง ต้องการกำลังใจที่แข็งแกร่ง แล้วก็ต้องการสมองสติปัญญาที่ยังแจ่มใส ไม่ใช่ว่าร่างกายอ่อนแอทุพพลภาพเดินงกงกเงินเงินไม่ค่อยจะมีเรี่ยวแรง หรือกำลังใจก็อ่อนเปลี้ยเต็มทีแล้วบังคับใจให้ทำอะไรไม่ได้ เพราะมันแก่แล้วไม่มีแรงหรือว่าถูกโรคภัยไข้เจ็บรุมจนงอมไปหมด สติปัญญาก็มืดตื้อคิดอะไรไม่ออก ถ้าหากว่าสภาพของชีวิตมีลักษณะเช่นนี้ ย่อมเป็นสภาพของชีวิตที่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรม แล้วก็อาจจะกล่าวได้ว่าจะไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้ องค์ประกอบของชีวิตประกอบด้วยกายใจ ใจเป็นประธานเป็นสิ่งบงการชีวิต แต่ใจจะบงการให้ชีวิตเป็นไปฉันใดหรือเป็นไปดังที่ใจบงการก็ต้องอาศัยกายเป็นเครื่องมือ กายก็คือตั้งแต่ศีรษะจดเท้า มีใบหน้ามีลำคอมีขามีแขนเป็นเครื่องมือ ที่จะพาเดินพานั่งหรือกระทำกิจที่อันสมควรกระทำ ในเมื่อถึงเวลาที่จะต้องทำ แต่ถ้าปราศจากกายซะแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตอย่างผู้ปกติทั้งทางโลกและทางธรรมได้ เพราะฉะนั้นการปัจเจเวกอาหารก็คือเพื่อให้มองเห็นอาหารนี้ว่าที่รับประทานเข้าไปไม่ถือเอาความอร่อยหรือไม่อร่อยเป็นสำคัญ แต่จะถือแต่เพียงว่าอาหารนี้มีคุณค่า มีประโยชน์ในการที่จะบำรุงเลี้ยงร่างกายเพื่อให้แข็งแรงสำหรับจะเป็นเครื่องมือ ในการดำเนินชีวิตต่อไป เพราะร่างกายนี้เป็นเครื่องมือของใจหรือเป็นสำนักงานของใจ ฉะนั้นการปัจเจเวกก็เพื่อจะ นอกจากว่าจะดูว่าอาหารนี้เป็นเพียงสิ่งสักว่าเครื่องหล่อเลี้ยงร่างกายเท่านั้นแล้ว ก็เพื่อหล่อหลอมจิตใจทุกขณะให้มองเห็นอาหารที่กำลังรับประทานอยู่นี้ มันเป็นเพียงสิ่งสักว่า ธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นหนอ ทำไมจึงว่าเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นหนอ ก็เพราะเหตุว่า อาหารแต่ละคำข้าวที่ตักเข้าไปนั้น มันมีอนิจจังคือมันแสดง กฎของอนิจจังความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลง กฎของทุกขังความทนอยู่ไม่ได้ คือทนคงสภาพเดิมเป็นข้าว เป็นเนื้อเป็นเนื้อวัวเนื้อไก่เนื้อ